สวัสดีครับ รายการ Behind MV วันนี้ เราพาเพื่อนๆมาอยู่ในเบื้องหลังกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง หัวใจวาย heartattack ของ 7 หนุ่มที่เรียกได้ว่ากำลังร้อนแรงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ในพศนี้กันเลยทีเดียว ส่วนเบื้องหลังบรรยากาศการถ่ายทำจะสนุกสนานขนาดไหนนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เฮ้ย girl รู้ไหมนะผมนะหัวใจจะวายไม่ว่าผู้ชายคนไหนมาเห็น ก็ต้องล้มละลายแค่ชวนไปออกเดทรู้ไหมว่ากลัวแทบตายแต่ถ้าตายในอ้อมอกผมคงไม่เสียดาย
ครับ 4 3 2 action
แล้วแบบยิ้มยิ้มหัวเราะกับตัวเองด้วยนะแบบว่าเฮ้ยทุกอย่างฝันไปอะไรอย่างงี้ หัวเราะหัวเราะมองประมาณนึงแล้วแบบว่าหัวเราะกับตัวเองอะแบบว่า
ตั้งขึ้นนิดเดียวโอเครีบไป
ได้ไหม
ลูด ลูดลูดไป
ลูดเด้งๆนิดนึง หัวเราะหัวเราะตัวอะไร
หัวเราะขำ
ไหนลูดอีกทีลูดเด้งๆเร็วๆเลย
ไปอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับตอนนี้เริ่มถ่ายทำ MV แล้วนะครับกับหัวใจวายครับเมื่อกี้เพิ่งเป็นซีนนางเอกวันนี้เดี๋ยวทำจะได้ประกบกับนางเอกยอดฝีมือเลยนะครับกับแพมแพมครับเดี๋ยวรอดูว่าซีนจำวันนี้จะเซ็กซี่แค่ไหน
อยากให้มีเพื่อนไปอยู่ข้างเค้กโชว์ใกล้ๆอันนึงค่ะ
มีเพื่อนโอเค
ซ้ายดึง
ใกล้มุมนี้แล้วครับ
ข้
างหลัง
ดึง
นั่นแหละดึงมาใกล้ๆอยู่ดีกว่า โป่งๆ
แขนขวาอีก
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องชิดคอหรือไม่ใช่ถูก
แขนขวาอีก อีก
จูบใส่กระจกจูบให้ตรงกับเขา
จูบเข้าไปในกระจกเหรอ
จูบแบบใช่จูบที่กระจกให้ตรงกับปากเขาในกระจกเป็นเฟก
ยกสูงอีก
แต่ถ้าเฟรมนี้
แล้วแทนซ้ายมาหาพี่ซ้ายอีกยิงเข้าเลนยิงเข้าเลน เดี๋ยวคิ้วดวงลง
ทาลิปสติกไหมทาลิปสติกไหมทาลิปสติกไหม
จะดีเหรอ
แพมแพมครับ ถามแบบนี้ถ้าถามตอบว่าเอาสักหน่อยก็ดี แล้วสาวๆทั้งประเทศเขาจะทำยังไงล่ะครับ
คืออารมณ์ผู้หญิงคนนี้มันแบบปวดอ่ะ
ครับ
มันกวนแบบว่าหาเราทำอยู่ว่าผู้หญิงแบบ
แบงค์เอาผม
อะไร
เอาเฟรมไม่ได้คัดตรงที่รั่วกระจกอย่าให้โดนน้อง
มีมารยาทไหมจ้า
โดนหน้าน้อง
ตอน
ตู้นั้นต้องเปิดไว้เหรอ
ปิดตู้ไปเลย
ตอนจูบหนูจูบถึงไหมแต่ตรงเนี้ยไม่ถึง
ปิดตู้เสื้อผ้าด้วย
ปิดตู้ พยายาม
<laughs> แป๊บนะครับรอหลอดหนึ่ง
รอหลอดไหมพี่
อื้อหือเห็นท่าจูบของน้องแพมแพมแล้ว ตัวผมนั้นสุดจะหาคำไหนมาบรรยายจริง ๆ เลยครับ
ตกใจครับคือต้องบอกก่อนว่าเป็นซีนแรกของผมแล้วก็ประจำวันนี้เลยที่จะได้เจอแพมแพมมันก็เลยแบบเกรงๆบ้างครับ แต่ว่าพอเริ่มไปเรื่อยๆก็เริ่มโอเคขึ้นครับ แล้วก็น้องก็น่ารักน่ารักครับรอยจูบนี่แบบจูบน่ารักเชียวปากลูกกระจับมั่วมั่วน่ารักมาก
2 action
ไป
ไป
โยกหัวลง
ออกเลย
นี่นะเทป
4 3 2 action
ขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นอีกนิดหน่อย ต้องเห็นปากหน่อยอ่ะ มันจะได้เห็น
อีกทีนะ4 3
2 action
ช่วงหน้าเรามีภาพของหนุ่มๆสมาชิกวง vamp ที่เหลือมาให้ดูกันอีกเพียบ ห้ามพลาดนะ
ฉันต้องการเธอใจมันทนไม่